มีคำกล่าวว่า เราในวัยสิบแปดต้องลองทำอะไรดูบ้าง ไม่งั้นพออายุยี่สิบห้า เราจะเสียใจที่ไม่ได้ทำอะไรเลย สิ่งที่บนโลกนี้ไม่มีขายคือประสบการณ์และความทรงจำ คนที่สัมผัสมันเท่านั้นที่จะได้กลับมา และยิ่งออกไปพบเจอมันเท่าไหร่ ก็จะยิ่งมีเต็มกำมือ
Look at the stars, look how they shine for you, and everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you, and all the things you do. And it was called yellow. So then I took my
อีกด้านของโลกที่กำลังโคจรไปพร้อมๆกับเรา
Oh, what a thing to
เวลาที่เดินเร็วกว่าสองชั่วโมง แต่คุณค่าและความทรง จำของการไปเยือน
And it was all yellow.
มากเกินกว่าจะตั้งราคา เมืองหลวงเล็กๆที่ประชากรกว่าสิบล้านคนอาศัย
Oh yeah, your skin and bones turn
สถานที่สำคัญกับประวัติศาสตร์ที่ยาวนาน
to something beautiful.
กับความประทับใจที่จะไม่มีวันลืม
You know, you know I love you so.
In Seoul, Korea.
You know I love you so. Oh,
สัมผัสกับประสบการณ์เดินทางที่แตกต่าง อาหารรสชาติต้นตำรับกับวัฒนธรรมการปรุงที่ต่างออกไป
It's true.
ระบบการเดินทางที่ครอบคลุมเครือข่ายทั่วประเทศ ประปรายกับศิลปะรอบเมือง สัญลักษณ์แห่งกรุง Seoul อย่างโซลทาวเวอร์
Shine for you.
ย่านร้านค้ามากมายที่อยู่รอคุณพบเจอทั้งกลางวันและกลางคืน
Look how they shine for you.
กับประโยค
Look how they shine
เมืองหลวงที่ไม่เคยหลับไหล การเติบโตของวงการเพลงและละครของเกาหลี ทำรายได้ต่อปีกว่า แปดแสนล้านบาท และใจกลาง Seoul นี่เองคือแหล่งกำเนิดของอุตสาหกรรมที่ยิ่งใหญ่ระดับโลก
K-pop. It's an undeniable
K-pop into the stratosphere.
역시 한국인의 흥이 전 세계를 강타하는구나라는 느낌이란 게 있었는데.
และคนไทย ห้าจุดสี่ แสนคนให้เหตุผลว่าอยากไปเที่ยว Seoul เพราะ K-pop
난 너를 보면서 마셔 I got you 칠 같은 밤들 속에
รวมถึงผลิตภัณฑ์เสริมความงามจากถิ่นต้นกำเนิด K-Beauty ที่สร้างรายได้แก่นักท่องเที่ยวมาแล้วกว่าหลายพันล้านเหรียญสหรัฐ และผู้คนจำนวนมากเลือก Seoul เพราะ K-Series อุตสาหกรรมแห่งวงการละครที่ขึ้นชื่อว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์สำหรับการส่งต่อวัฒนธรรมทั้งด้านอาหาร การแต่งกาย อาชีพ เพลง ศิลปะ และการท่องเที่ยว ทั้งหมดนี้รวมกันเป็นสิ่งเดียว Unique Thing in Seoul
예. 꽃이 피는 화산이요 비기는 정산일세 달아 달아 밝은 달아 우주강산에 비친 달아.
ชุดประจำชาติกับประวัติศาสตร์ที่ยาวนานกว่าหลายร้อยปี
이렇게 된 거 그냥 놀래.
북극동이네 동네.
ภาษาอันเป็นเอกลักษณ์
내 중심으로 강강술래 강강술래. Turn around slow down 멍 때려 아무것도 안 할래. 바보 같은 짓만 골라 주머니는 무겁지만 I don't live play again.
อาหารสูตรต้นตำรับกับเทคนิคการปรุงที่ไม่เหมือนใคร
다시 보긴 결제 대인배 아니고 난 배짱이. 우리 엄마는 이런 날 놀래. 대안학교 설립이 내 첫 번째 희망들이고 나까지 난 벌레 Always
กิจกรรมต่างๆมากมายที่ทำให้คุณต้องอยากมาเยือนโซล
관세음보살 참올린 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 그래 내다
ความแตกต่างที่คุณจะหาไม่ได้จากประเทศไทย
가만히 가만히 그나 때라. I pray for myself 못 때라. 우리 번님 어디 가고 못 오시나. 세월아 네월아 답답한 건 넌데 왜 나를 붙여놔.
It's a more synergy. Intensity at eleven.
세월아 네월아.
달아 달아 밝은 달아
I've lived in New York City and Tokyo,
에 비친.
but Seoul beats them hands down. โซลอาจเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่คุณเคยจินตนาการไว้ แต่สำหรับใครหลายคนที่เคยไป แล้วสัมผัสประสบการณ์อันล้ำค่ากลับมา โซลจะเป็นมากกว่านั้น วัยรุ่น หมู่วัยแห่งการกอบโกยความทรงจำ และสิ่งที่คุณจะได้กลับมามากกว่าความทรงจำ คือความรู้สึกอันไหลวนอยู่ในช่วงนาทีพวกนั้น ยิ่งประทับใจมากเท่าไหร่ก็จะยากที่จะลืม ทุกสถานที่ที่ไปจะหล่อหลอมความเป็นตัวเราขึ้นมา เราในวัย ยี่สิบห้า จึงอาจเปลี่ยนไปเมื่อเทียบกับวัย สิบแปด และนี่เองสิ่งที่โซลจะมอบให้กับคุณ Seoul your soul.